สักนิดหนึ่ง
อ่า เราโสดเมื่อไหร่ยังไงงงมาก
ก็ประมาณกลางปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่กลางปีที่แล้วกลางปีนี้แหละปีนี้ยังปีนี้อยู่
เพราะอะไรเหมือนแบบความรักของเรามันไปได้ดี
ใช่
ก็จะมีข่าวดีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าถามว่าอะไรนะมันไกลมาก
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเหมือนความรักที่ผ่านมามันก็ไปได้ดีเหมือนจะมี
ก็คือเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
ข่าวดีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นหนอมินว่ามันก็เป็นปกติของความรักเนาะที่แบบมันก็เดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็สุดท้ายมันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็จบลงแบบมันก็จบแบบสวยงามนะอืม
ครับสำหรับตัวเรา
คุยกันตอนนั้นตัดสินใจยากไหมคะมินค่ะตอนที่แบบตกลงกัน
ยากนะจริงๆจริงๆเราพยายามกันมาแบบเต็มที่แล้วแหละแล้วก็ ค่อยๆทบทวนอย่างอาทิตย์แรกที่แบบคุยกันว่าจะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย มินก็ไม่บอกใครเลยก็คืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเป็นอาทิตย์เลยอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะก็แบบไม่อยากออกไปข้างนอกก็อยู่บ้าน <coughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยๆมีครอบครัวรู้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับสาเหตุหลักๆมันมาจากโควิดไม่ได้เจอกันหรือยังไงบ้างครับเกี่ยวไหม
เอออืมมันไม่มินว่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะ
อืม
ใช่แต่ว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่า มันคนสองคนมันอาจจะแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามกันแบบเต็มที่แล้วแล้วสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
มีการปรับจูนหรือแบบมีการพูดคุยแบบว่ากลับมาแบบลองเปลี่ยนหรือแบบทำความเข้าใจกันบ้างไหมครับว่า
มีนะมีนะคือเชื่อได้ว่าเราทำเต็มที่แล้ว
อืม
คือตั้งแต่วันแรกแบบจนถึงวันสุดท้าย5 ปีเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่าเราเต็มที่มากๆใช่
อืมเสีย
อย่างตอนนั้นนะคะมินเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านด้วยไม่ได้ออกไปไหน แล้วมาแบบว่าความรักเราไปไม่ได้อีกเงี้ย
อืม
มันมี hurt หรือแบบอยู่คนเดียวมันเศร้าอะไรเงี้ยไหมคะ
เสียใจธรรมดาเนาะเราก็มนุษย์แบบเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันก็เสียใจแหละช่วงแรกก็อยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ครอบครัวก็เริ่มรู้อะไรเงี้ยพี่ชายก็พาไปกินข้าวมารับไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายมินก็น่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสามคนแรกที่รู้ค่ะ
ตอนนั้นอะไรที่ช่วยฮิวเราให้มันดีขึ้นในแต่ละวันคะ
แล้วก็ค่อยๆดูแลกัน มินว่าครอบครัวนะ
อืม
ครอบครัวสำคัญมากเพราะมันเป็นช่วงที่เราก็แบบ คือเนาะเวลาเราแบบสูญเสียอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะเราก็ปรับตัว
ครับขออนุญาตถามอีกฝ่ายหนึ่งเขาโอเคไหมครับเขาได้มีการติดต่อหรือพูดคุยกันอยู่ไหมตอนนี้
เออ ถ้าถามอีกฝ่ายอะมินอาจจะตอบด้วยตอบแทนไม่ได้เนาะเพราะเราอันนั้นจะไปถามเองแต่ว่า มินคิดว่าเราจบด้วยดีอ่ะแล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีค่ะ
ทุกวันนี้ยังสามารถคุยกันพิมพ์แบบว่า
พอเราไปบอกที่บ้าน
เออ
อัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันได้อยู่
ยัง ยังต้องทำงานกันบางส่วน ใช่
แอบเสียดายเวลาไหมมินเพราะว่ามัน
อืม
5 ปี
ค่อนข้างนานอ่ะ
เสียดายเวลาไหมหรอเออคือมินเชื่อว่าเราเต็มที่กันแล้วเนาะแต่ว่าถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้อะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราก็น่าจะเสียดายมากกว่าถ้าเกิดว่าเรายังต้อง ไปต่อโดยที่มันไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้มัน move on ได้ 100% ยังคะมินค่ะ
จริงๆ พอมีนบอกที่บ้านอ่ะที่บ้านตกใจมาเพราะว่าหลายคนก็มองว่าคนนี้แหละน่าจะ
ที่บ้านมินเหรอที่บ้านมินไม่ค่อยตกใจนะเออเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็พอ จะทราบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือหมายถึงว่า คือมันผ่านช่วงเวลามาแบบอย่างช้าๆคือเราไม่ได้บุ่มบ่ามอะไรเลยมันคือการทบทวนมาแล้วเป็นอย่างดีอะค่ะใช่
คือมันไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกัน
มินว่ามันไม่มีหรอกแต่ว่าเหมือนกับมันปกติเนาะเวลาเราเจอเพื่อนที่เรารักหรือว่าครอบครัวเราเจอแล้วแบบเราไม่ได้ยิ้มหรือไม่ได้หัวเราะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้แหละโดยเราก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ
ทุกวัน
เราไม่ได้พูด
ก็คือเขาจับสังเกตเรา
นี้ผ่านมา
อ่าใช
ว่าพฤติกรรมเราเป่ลี่ยนไป
ใช่เหมือนกับว่าคนรักกันมันก็ต้องแบบเอ้ยทำไมไม่ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วมินเรา move on ได้แบบ100%ยังคะลูก
เออมินคิดว่ามินโอเคนะใช่ก็คือแบบเราก็ คือก็เหมือนในไอจีอ่ะเออโสดเราก็ต้องสวยโสดเราก็ต้องแซ่บโสดเราก็ต้องไม่เศร้าใช
เออ
เพราะในวันที่เราใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราโพสต์ว่าเราโสดจีบได้หลังจากนั้นไปก็ชุดว่ายน้ำเต็ม
่
เต็มจอ
ไม่มีแล้วอันนั้นเป็นครั้งเดียวว่าไปเออเป็นครั้งเดียวอะ
เออ เต็มไหมคะ ใบสมัครเข้ามาเต็มไหมคะพอโพสต์ไป
ยังไม่มีนะเพราะว่าหลังจากคือมินคิดว่าคนไม่แน่ใจเยอะก่อนหน้านี้มันก็เหมือนที่ทุกคนทราบอะว่ามันแน่จริงไม่จริงอะไรยังไงน่าจะเป็นเพื่อนๆสนิทอะไดเรกมามากกว่าว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นช็อกอะ
เออ
แล้วเราก็ไม่ตอบเราก็ส่งหัวใจไปหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่พูดกับใครเลยค่ะไม่ใช่แค่แบบกับสื่อหรืออะไรเงี้ยนะคนสนิทก็ไม่ค่อยทราบ
มันตัดสินใจนานไหมครับที่บอกว่าตัวเองโสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ไปออกรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เปิดใจให้คนอื่น
ค่ะ
ว่าแบบตัดสินใจนานไหม
อะไรนะคะโทษที เออตัดสินใจนานไหมหรอคือไม่นานนะวันนั้นมันก็เรียวมากอะคือออกรายการThe Driver ใช่ไหมวันนั้นแล้วมันก็เขาถามเราก็เออเราก็คิดว่ามันนานพอสมควรแล้วที่เราจะออกจากจุดที่เราพูดได้อะ
จะต้องพูด อืม
เออจริงๆมันไม่ใช่ความลับนะแต่เรารู้สึกว่าเคยเป็นไหมเวลาที่แบบเรายังไม่พร้อมจะพูดอะเพราะเราไม่รู้ว่าเราไหวแค่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่เคยค่ะยังไม่เคยมีแฟนเลย
แสดงว่า
อ๋อไม่เคยมีแฟนเลยเหรออ๋อหนักเลย่เนี่ย
ใช
มีไอ้รักครั้งต่อไปมันจะต้องมองแค่ไหนมองถึงอนาคตเลยไหมว่าจะต้องคนนี้แหละจะต้องแต่งงานหรือว่ายังไงมันต้องมี
เดี๋ยวก็เราอยู่กับปัจจุบันก่อนไหม
passion
<laughs> คือเอาตอนเนี้ยก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าเออรักครั้งต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยเราอยู่กับครอบครัวอยู่เพื่อนมีความสุขสวยๆถ่ายรูปลงไอจีพอแล้ว
ความรักสำหรับมิวสำหรับมิวมินก็คือ
มีน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ความรักสำหรับมินเองก็คือเวลาจะไม่ค่อยข้อจำกัดแล้วใช่ไหมถ้าสมมติอนาคตเราไปเจอคนที่ใช่ก็คือจะไม่แบบอะไรแล้วก็คือถ้าใช่ก็คือใช่เลยเปิดตัวเลยหรือว่าต้องรอ
กูไม่ทันนี่ดอกไม่ทัน
ไม่ต้องรออะไรเลยนะคือมินว่าถ้าเราเจออะไรที่ใช่อ่ะมันไม่ต้องใช้เวลาหรอก รักไม่ต้องการเวลาไงเอ
อันนี้เปิดใจให้คนใหม่แล้วเปล่า
ยังค่ะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับผู้จัดการอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ return หรือเปล่ามีคนถาม
อุ๊ย
ไม่เห็นเหรอ
โอกาสมันจะมีไหมคะ
แสดงว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะใช่มินว่า
อ๋อ
มันสุดละ คือมันผ่านการทบทวนตกผลึกพยายาม หยุดเบรกแล้วพยายามเบรกแล้วพยายามจนแบบ คือนับครั้งไม่ได้อะไม่ใช่
ก็คือทำดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วค่ะใช่
ฝากถึงแฟนๆสุดท้ายฝาก
โอเค
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วงหน่อย
ถึงแฟนเลยเขาเป็นห่วงเราไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ก็ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ แล้วก็
ครับ
move on สวยๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
โสดจีบได้ใช่ไหมคะ
อ่ะคำถามสุดท้าย
ย้อนไปถาม
ฮะ
พี่
เราไป
โสดจีบได้ใช่ไหมคะ
โอ๊ตปราโมทจีบเหรอ
โสดจีบได้ค่ะ
แล้วพี่โอ๊ตปราโมทจีบไหม
พี่โอ๊ตปราโมทจีบหรือเปล่า
อะไรนะ
ที่เราไปออกรายการแล้วเราเปิดทางบอกว่าเราชอบคนตลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็หลายๆคนก็เห็นว่าพี่โอ๊ตเป็นเมนแซวบอกว่าพี่โอ๊ตจีบ
พี่โอ๊ต
โอ้ยไม่ข่าวพี่โอ๊ตเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกมากนะ
เรา
คืออย่าไปนี่มากสงสารพี่โอ๊ต <laughs> คือพี่โอ๊ตโดนคอมเมนต์โจมตีจนแบบสงสารเลยอ่ะDM มาแล้วบอกพี่โอ๊ตไม่ต้องคิดมากนะอะไรเงี้ยใช่คือเราเจอกันในรายการ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรต่อค่ะ ใช่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีในวงการต่อกัน
ไม่ได้มีท่าทางจีบอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอ๊ตไม่ได้จีบเลยพี่โอ๊ตแบบ gentleman มากเขา
เป็นเพราะมีนพูดบอกว่าชอบคนตลกหรือเปล่าคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่โอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจีบ
โฟกัสไปที่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คือในรายการอ่ะมันพูดกันขำๆมันไม่มีอะไรซีเรียสไงแต่พอมันเอามาแยกประโยคอ่ะมันเลยกลายเป็นแบบประเด็นขึ้นมาแล้วพี่โอ๊ตก็แบบโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยสงสารมาก
แล้วอย่างนี้อนาคตพี่โอ๊ตมีสิทธิ์ไหมคะ
เอาเป็นว่า
อ่ะหรือว่าตลกอย่างพี่โอ๊ตโอเคไหม
เออ
หา เขาต้องจีบเราก่อนไหม
มีสิทธิ์ไหมล่ะ
ก็คือตอนนี้โสดอ่ะ
เออ
ฮะยังโสดโสดอยู่ตรงนี้
เออร้องไปเลย
ร้องเพลงใส่ร้องเพลงใส่
โอเค
ร้องเพลงใส่ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ